สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ เกียรติคุณนายแพทย์วรชัย ศิริกุลชยานนท์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ ขอต้อนรับนักศึกษา รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะวิทยาศาสตร์เราปีนี้เรามีความภาคภูมิใจว่า มีผู้เลือกคณะเราเนี่ย จำนวนนักศึกษาเกือบ ประมาณสองเท่าของที่เราเคยเคยรับมาในปีก่อนๆก็แสดงว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้สร้างความมั่นใจ ให้กับ ตัวนักศึกษาเองแล้วก็ผู้ปกครองนะมาพอสมควรนะครับ ปีนี้เนี่ยเราก็มีความพร้อมอาจารย์ของเราก็มีความพร้อมเหมือนเช่นเคยที่จะ ต้อนรับนักศึกษารุ่นใหม่ซึ่งแม้ว่าจะมีจำนวนมากแต่เราก็แพลนกันมาแล้วเรียบร้อยแล้วว่าเราจะปฏิบัติการอย่างไรและขอให้นักศึกษาและผู้ปกครอง ได้มีความมั่นใจว่าเรายังคงรักษาคุณภาพและหวังว่าเมื่อได้ผ่านการเรียนที่มหาวิทยาลัยจบแล้วเป็นบัณฑิตแล้วจะได้ไปสร้างผลประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติ และส่วนตัวนะครับ เรามีความมั่นใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรพงษ์จันทร์อยู่แพทย์ รองคณบดีฝ่ายบริหารคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ อขอยินดีต้อนรับน้องใหม่ ปีหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ซึ่งวันนี้ปีนี้ได้ เข้าเรียนกันอย่างถล่มทลายนะคะ มากกว่าถึงเกือบ สองร้อย คนทั้งนักศึกษาไทยและต่างประเทศ ทางคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ได้เตรียมความพร้อมต่างๆ ทั้งในด้านการเรียนการสอนเครื่องมือต่างๆนะคะ ให้ทักษะด้านการวิจัย บริการวิชาการและกิจกรรมต่างๆที่จะพัฒนาหล่อหลอมนักศึกษาทุกคนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม จริยธรรมและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติค่ะค่ะครูก็หวังว่าในการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่บ้านใหญ่ของเราพวกเรานะคะจะร่วมกันเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันมีความสุขด้วยกันทุกข์ด้วยกันช่วยเหลือกันและกันและก็นำพาให้ทุกๆคนเรียนสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเป้าหมายไว้ในชีวิตทุกคนค่ะ